มันก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน เมื่อปีที่แล้ว จุดนี้ ความคิดมากมายพรั่งพรูออกมา อยากจะทำสิ่งไหน พี่อยากทำมันให้ดีที่สุด พยายามทุกอย่าง เพื่อเป็นต้นแบบให้ดีของน้องๆ จนมาถึงวันนี้ พี่หมดวาระแล้ว แต่ความตั้งใจของพี่ ยังคงอยู่ และพี่หวังว่า น้อง รุ่นต่อๆไป จะรักษามันไว้ให้ดี มันคงเป็นเรื่องยากที่ต้องเอาอำลากัน แต่ยังไงสักวันมันก็ต้องเกิดขึ้น ขอให้กองพันของเรารัก สามัคคีกัน ระหว่างพี่และน้อง สืบไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ สายปีเดี๋ยวเพื่อนเตรียม เสียงไม่มีเลยเฮ้ย10 ครั้ง ทำ ลุก ทั้งหมดจัดแถว นิ่ง ขอบคุณ ที่ตั้งใจในวันนี้ และทุกๆวัน ขอให้รักษามาตรฐานตัวเองไว้ ฝากถึงเพื่อนๆที่จะจบไป ภายนอกและใช้ชีวิต ขอให้ไม่ลืมเรื่องราวที่มันดีๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเรา รักษาตัวด้วยขอบคุณครับ
เป็นความรู้สึกของ ที่ หัวหน้ากองพันนะครับคนเก่า